โอเคนะฮะ วันนี้ก็ผม F4X นะครับ นี่ก็จะมาสอนโหลด GTA SAN เซิร์ฟ Fivem นะครับ ก็จะมีAPK ตัวไลท์นะครับ Data ตัวไลท์ ก็ตัวเต็มนะครับ ผมนี่ก็มาสอนโหลดตัวไลท์นะครับ ก็มีอยู่ 3 ไฟล์นะครับ อย่างละ 3 ไฟล์นะ ก็ เลือกโหลดเอาอันนึงนะครับ เอาไหนก็ได้นะครับ ก็ผมโหลดแล้วนะครับ ผมก็ขอไปสอนนะครับ ก็ ไปที่ ZA นะครับผม ไปที่เราโหลดนะครับ นี่ครับ Data นะครับ ก็เข้ามาก็แตกไฟล์ Data ไปก่อนนะครับ กดอาจจะมีลูกตาแล้วก็กดอันที่2นะครับ เดี๋ยวผมขอตัดไปเลยนะครับ คือมันช้านะครับ โอเคนะ ก็เมื่อเราโหลดเสร็จนะครับ จะได้ไฟล์ com.rockstar game นะครับ มานะ ก็ ให้กดค้างนะครับ แล้วก็กด รูปกรรไกรนะครับ แล้วกดจุด2จุดลงมา แล้วกด Android ครับ Data นะครับ ก็ กดวางเลยนะครับ ก็ถ้าวางเสร็จครับ กดลูกตาออกมานะครับ กดไปที่ดาวน์โหลดนะ แล้วก็กดติดตั้ง APK นะครับ ก็เมื่อเราติดตั้งเสร็จนะครับ ก็เข้าเกมนะครับ ผมขอตัดไปที่เกมเลยนะ โอเคมาแล้วนะครับ ก็ กดตกลงนะครับ แล้วก็กดสมัครนะครับ ID เอาอย่าเอาซ้ำกับคนอื่นนะครับ มันจะไม่ได้ เป็นไงครับ เอา HTEE แล้วกัน 12 ประมาณนี้ password นะครับ ก็ตั้ง แล้วแต่จะตั้ง นะ ประมาณนี้ละกัน password นะครับ ได้ก็ เลือกเพศนะครับ ก็คุณเพศอะไรก็ ประมาณนั้นแหละ ชื่อในเกมนะครับ ก็เป็น to อันนี้ดีกว่ามัน ประมาณนี้ครับ กดตกลงนะ โอเค รอโหลดข้อมูลแป๊บหนึ่ง เขาก็อ่านกันได้นะครับ ค่อนข้างที่จะแหลกนะครับคนออนเยอะเกินนะ คนออนตอนนี้300นะครับคนเล่นก็เยอะนะครับ คน เปิดไมค์ยังไม่ได้นะ โอเคครับคลิปหน้าจะมา คลิปหน้ามันจะมาสอนทำงานนะครับใครอยากดูนะครับบวก1ให้ได้กดไลค์ด้วยโอเคนะ ก็คลิปนี้ไปละ ก็มียกมือ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ไปละบ๊ายบายครับทุกคน